吃水放线的时候，别担心，放松点哦。打住啊！诵经，慢慢解决问题。 วิธีการเดินทางไปยังวัดพระธรรมกายไอจิเริ่มต้นที่สถานีรถไฟนาโกย่าไปยังชานชลาที่หนึ่งขึ้นรถไฟสายสีเขียวชื่ออินุยามะไลามาลงที่สถานีรถไฟโคนันรอรถบัสท,ที่ป้ายรถบัสหมายเลขสามนั่งรถมาลงที่ป้ายทาคยะโอมาสุบาระจากนั้นหันหน้าไปทางซ้ายมือ เดินตรงไปเรื่อยๆจนเลยร้านแมค o โดนัลจะพบตึกสูงอยู่ตรงข้ามห้างสรรพสินค้าเปียโกหรือร้านกาแฟโคโมเมดะเดินตรงไปที่ตึกนั้นนั่นแหละค่ะคือวัดพระธรรมกายไอจิซึ่งวัดจะเปิดตลอดเวลา24ชั่วโมงขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ